เปิดศึกรถยุโรป Peugeot ราคาเป็นล้าน แต่มาที่นี่เพียง 300,000 กว่าบาทนะครับ สวัสดีครับ ผมเปียกนะครับอันนี้น้องคิว
สวัสดีครับ
นะครับ น้องคิวเซลล์หน้าใหม่นะครับผมฝากเนื้อฝากตัวน้องคิวด้วยนะครับ
ลูกชายคนใหม่เพิ่งคลอดเลยพี่
ครับผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ วันนี้เรามาพบกันที่เต็นท์กฤษดานะครับ โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์บนถนนกาญจนาเส้นพระราม2นะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าต่างๆ นานามากมายในเรื่องของรถยนต์มือสองรถใช้แล้วนะครับ ว่าทำไมมีตัวไหนดีตัวไหนเด่นตัวไหนเข้ามาใหม่นะครับ แต่ถ้ามากฤษดาเนี่ยจะเห็นเลยนะครับ เราจะมีซุ้มนะครับรถเด่นประจำเดือนนะครับผมรถเด่นประจำเดือน ก็คือว่ารถอันไหนเข้ามาใหม่ รถที่มีการเช็ค certify แล้วเรียบร้อยนะครับ ผ่านมาตรฐานของทางรับประกันเครื่องเกียร์หรือว่าองค์กรต่างๆนะครับผมรถทุกคันเราเช็คหมดนะครับ เราก็จะมาจอดอยู่ในโซนนี้นะครับ ในแต่ละคันให้เลือกเลยนะครับ ก็อย่างเดือนนี้นะครับรถที่เข้ามาใหม่ก็ประมาณ 40-50 คันนะครับ พอเราบิ้วเสร็จทำความสะอาดหรือ clean เสร็จนะครับ เราก็จะมาจอดในช่วงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมขอแนะนำนิดนึงนะครับ ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ <coughs> ฮัลโหลได้ยินเนาะครับที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ วันนี้ถ้าใครนะครับสนใจพวกรถตู้ทึบรถเพื่อพาณิชย์นะครับ เพราะตอนนี้กระแสกำลังมาแรงนะครับ น้ำมันแพงอย่าไปกลัวนะครับ ผมมาที่นี่เราฟรีน้ำมันให้ถึง 6 เดือนนะครับ ฟรีน้ำมันให้ 6 เดือนเลยนะครับ ผมเท่ากับวันนี้คุณมาออกรถที่นี่นะครับ เพียงแค่คุณผ่อนนะครับ กับต่อภาษีแค่นั้นเองนะครับ ในเรื่องค่าน้ำมันทางเราจัดการให้ นะครับ ถ้าสนใจรถนะครับ พวกรถตู้รถ cargo box รถตู้เย็นรถเพื่อพาณิชย์ต่างๆนะครับ เข้ามาที่โชว์รูมของเรานะครับ เรามีรถคัดสรรนะครับ ให้เลือกอยู่ประมาณ 100 ถึง 150 คันนะครับ ตรงนี้และขายดีมากนะครับโลจิสติกตอนนี้นะครับ ธุรกิจช่วงนี้มาแรงบูมนะครับ ที่นี่ล่าสุดเราปล่อยไปเนี่ยเจ้าเดียวเนี่ยโลจิสติกนะครับเขาไปวิ่งก่อนคันหนึ่งตอนหลังเขาบอกกิจการดีมากเลยนะครับ ใช้ไปอีก 2 เดือนมาซื้ออีก 6 คันเจ้าเดียวกันนะครับ ลองเข้าไปดูในเรื่องของกิจกรรมของเราได้นะครับ ในเว็บไซต์หรือว่าเพจของกฤษฎากู๊ดคาร์ได้นะครับผม วันนี้มีอะไรมาแนะนำน้องคิว
วันนี้มีเพอร์เกสพี่ เอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
มีรถยุโรปมาแนะนำ
ครับ
มีทั้งเปิดประทุน แล้วก็สี่ที่นั่งครับผม
สวยเลยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับรถยุโรปนะครับ เป็นรถผู้ดีอังกฤษเลยนะครับ Peugeot นะครับ สมัยก่อนเนี่ยถ้าผมเด็กๆเนี่ยถ้าใครขับรถรุ่นนี้ยี่ห้อเหล่านี้ Peugeot อัลฟาซีตองเนี่ย เป็นเศรษฐีเลยนะครับ ราคาสมัยก่อนเนี่ยถ้าท่านผู้ชมที่เล่นรถหรือว่ารู้จักรถยี่ห้อ Peugeot อยู่แล้วเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าราคาเนี่ยสูงมากนะครับ ในแต่ละคันเนี่ยและเขาได้ในเรื่องของสมรรถนะตัวรถนะครับ ผลิตภัณฑ์การดีไซน์ออกแบบนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยที่มากกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับ จะให้ท่านผู้ชมดูนะว่า มันสวยยังไงนะครับ Peugeot บางคนอาจจะลืมไปแล้วเอ้ย Peugeot ยังมีอยู่เหรอนะครับแต่ตอนนี้บอกได้เลยนะหายากนะครับทั้งตลาดเนี่ย <coughs> รู้สึกจะมีอยู่ไม่เกิน3คันนะครับของผมเนี่ยมีละคันหนึ่งนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูก่อนในราคาตัวนี้ล้านกว่าๆนะครับออกห้างที่ล้านกว่าๆสมัยก่อนจะเป็นรายเดียวที่นำเข้ามาก็คือของ dealer ยนตกิจนะครับแต่ตอนนี้ ก็ได้รู้สึกว่าจะไม่ได้นำเข้าแล้วนะครับในส่วนของ Peugeot แต่อันนี้รถ ยังสวยอยู่เลยลองมาดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Peugeot นะครับตัวโฉม308ตัวนี้จะเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับผมเนี่ยกระจังหน้าของเขานะครับออกแบบให้รู้เลยเป็นเอกลักษณ์ของ Peugeot นะครับแล้วก็มีโลโก้สิงห์ของเขานะครับ บ่งบอกเลย Peugeot นะครับ <coughs> สวยครับคันนี้สวยเดิมๆไม่มีชน
ตัวนี้ตัวท็อปสุดเลยนะพี่
ครับ
ตัวท็อปสุดเลยนะพี่ตัวนี้
นะคันนี้ เอกลักษณ์ของเขา Peugeot ก็จะเป็นกระจังหน้านะครับที่ ดูออกเลยว่า ถ้า Peugeot นะหน้าตาต้องเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี 2010 นะครับผมไฟหน้าก็จะเป็นฮาโลเจนเหมือนทั่วไปโคมไฟใหญ่สวยหรูหรา นะครับ <coughs> คันนี้ไม่มีเฉี่ยวชนนะครับถ้ามีชนการันตียกให้ฟรีนะครับลองมาดูที่นี่ได้ นะครับสีแต่มีเก็บมาแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะรถอายุประมาณขนาดนี้แต่ไม่ได้มีชนที่ทำสีเนี่ยเพื่อให้เก็บริ้วรอยหรือให้มันมีเสน่ห์ยกระดับความสวยหรูของรถขึ้นมานะครับ <coughs> สวยไหมครับด้านหน้าเดี๋ยวให้ตากล้องพาไปดูด้านข้าง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กเลยเนาะติดรถมาเลยนะครับล้อแม็กมาจากโรงงานนะครับ ขอบ17นะครับ นี่มาจากโรงงานเลยนะครับ รถ standard นะครับเดิมๆรถแนวนี้ต้องขับแบบเดิมๆนะครับ สีไม่มีบวมไม่มีเยิ้มนะครับผมแล้วก็พวกคิ้วนะพวกเสน่ห์นะครับยังอยู่คงเดิมนะครับ รถคันนี้จอดดูรู้เลยว่ามีเสน่ห์นะครับรถไม่มีชนไม่เคยเบียดนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำตกน้ำนะครับคันนี้เครื่องเดิม original ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ <coughs> นี่ นะครับดูด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายโดดเด่นนะครับเพิ่มความปลอดภัยนะครับให้กับวิสัยทัศน์ผู้ขับขี่คันหลังนะครับผมนะเอกลักษณ์เขาบอกเลยนะครับ Peugeot 308 เทอร์โบ ขับขี่สนุกปลอดภัยเน้นช่วงล่างสมรรถนะที่ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็มากับ Parking Sensor นะครับ4จุดในกรณีถอยจอดนะครับเพราะว่าในยุคนั้นปี 2010 นะครับไฟโปรเจคเตอร์ยังแทบไม่ค่อยมีเลยนะครับแต่ส่วนไอตัว Parking Sensor เริ่มมีมาแล้ว นะครับมันก็ตามยุคตามสมัยนะครับในเรื่องของออปชันของเขา ตัวนี้จะเป็นแฮชแบ็กนะครับผม5ประตู สวย <coughs> นะครับ
ตัวข้างหลัง
นี่ ข้างหลังเรียบร้อยนะครับวัสดุครบนะครับรถไม่มีชน นะครับรอยอาร์คตะเข็บทุกอย่างนะครับ standard original โรงงานหมดนะครับ น็อตหัว ไม่มีขยับนะครับไม่มีการลอยขันใดๆทั้งสิ้น นะครับบ่งบอกให้รู้ว่ารถคันนี้ไม่เคยมีแกะทำสีไม่เคยมีเปลี่ยนฝาท้ายมานะครับตะเข็บทุกอย่าง original หมดนะครับรอยอาร์คเม็ดกลมเดิมหมด ไฟท้าย original โรงงานนะครับผม <coughs> นี่วัสดุอุปกรณ์ครบนะครับ สไตล์อังกฤษครับผม คือถ้ารถฝรั่งเนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของวัสดุนะครับวัสดุ พวกโฟมพวกเกี่ยวกับสักหลาดเนี่ยมันจะหนากว่านะครับมันจะให้ความรู้สึกอะถ้าคนเล่นรถเนี่ย คือสัมผัสเนี่ยจะรู้เลยว่า วัสดุมันมีเกรดกว่ามันดีกว่านะครับมันเหนือชั้นกว่านะครับ งานเนี่ยเขาจะห่อหุ้มหมดนะครับถ้าเปิดรถญี่ปุ่นมาเนี่ยต่างกันแล้วจะเห็นสีเหล็กจะเห็นอะไรพวกนี้เขาจะแรป นะครับเขาจะปิดพ็อปมาหมดนะครับทุกชิ้นส่วนเลยจะไม่เห็นสีเหล็กเป็นการดีไซน์ความสวยหรูของเขาเลย <coughs> ครับ ด้านข้าง นะผมมีทีเด็ดเยอะนะครับวันนี้ไม่ต้องห่วงคันนี้จะเป็นหลังคาแก้วนะ <coughs> โทษทีนะครับช่างกล้อง นะครับหลังคาแก้วคันนี้ สวยนะครับเวลาขับกลางคืนเนาะก็เปิด มูนรูฟนะครับเห็นท้องฟ้าเห็นดาวเห็นพระจันทร์นะครับไอ้ตัวนี้ก็จะเน้นพวกต่างประเทศนะครับแต่เมืองไทย เดี๋ยวนี้คนไทยก็เริ่มนิยมใช้กันแล้วนะครับ เราลองดูข้างในไหม แต่สวยนะคันนี้สวยมากเลยสวยไหมน้องคิว
สวยครับ สวยมากเลย ตัวนี้ตัวรุ่นท็อปด้วยนะพี่
ครับ
ตัวท็อปสุดด้วยนะ
เป็นไงครับข้างใน เนี่ยสตาร์ทฟังเสียง ไม่ได้เน้นฟังเสียงเลยผมร้อนครับ
โอ้โห สวยคลาสสิกสุด
อากาศเริ่มร้อนครับผม ยืนตากแดดเพื่อท่านผู้ชมเลยวันนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาถามได้นะครับในตัวไลฟ์สดตัวนี้นะครับในเรื่องของ ประวัติของรถนะครับหรือว่าในเรื่องของการใช้งานหรือว่าศูนย์ซ่อมอะไรพวกนี้นะครับถามผมได้นะครับเพราะผมก็หาข้อมูลมาเพื่อไลฟ์สดวันนี้นะครับเพื่อให้ลูกค้าจะได้ รับทราบแล้วก็ ใช้อย่างสบายใจนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเอ้ย Peugeot จะเข้าศูนย์ที่ไหนอะไรยังไงมีนะครับอะไรมีเพราะถ้าเกิดมันไม่มีผมก็ไม่กล้าซื้อมาบอกลูกค้าตรงๆนะครับ ตัวนี้ข้างในเบาะเดิม นะครับถ้าใครเล่นรถเนี่ยคนคอรักแบบแนวยุค 90 หรือแนวแบบรถ คันที่แนวสะสมแนวแบบสไตล์แบบ ชอบไม่เหมือนคนอื่นจะรู้เลยว่าเบาะเนี่ยจะต้องเป็น กำมะหยี่หรือสักหลาดของเขาหรือผ้าเดิมนะครับเพราะว่าถ้าเปลี่ยนใหม่เนี่ยจะหุ้มหนังแน่นอนเสน่ห์ของเบาะเนี่ยคือสิ่งสำคัญเลยนะครับปัจจัยหลักเลยคนที่เล่นรถมือสองนะครับถ้าเป็นผ้าเดิมพวกนี้มันนั่งแล้วมันจะรู้สึกเนาะมันจะรู้สึกว่าเอ้ย มันครบอ่ะคือมัน perfect อ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ ครบถ้วนอ่ะคือ 100% น่ะนะครับผมว่าโอเคนะบางท่านไปดูเอ้ยรถภายในใหม่ส่วนนี้อีกรถคุณเปี๊ยกทำไมเก่าจังไม่ใช่นะครับมันเป็นตามอายุงานถูกไหมฮะแต่ไอ้พวกที่ใหม่ๆนี่พอหุ้มปุ๊บเนี่ยก็จบแล้วเสน่ห์ของเขานะครับไอ้ตัวผ้าหรือว่าสีสันลวดลายนะครับและผ้าพวกนี้เขาออกแบบสรีระเนี่ยมีคุณประโยชน์นะฮะในกรณีนั่ง นะครับถ้าเป็นหนังทั่วไปในเวลาที่เข้าโค้งนะครับมันก็จะลื่นเนาะเวลาเราเข้าโค้งอย่างเงี้ยก้นเกินมันก็จะเอียงนะครับเพราะว่ามันจะไม่ห่อกับกางเกงเรามันจะไม่มีการดูดซับนะครับแต่ถ้าเป็นผ้าพวกนี้เขาออกแบบมาแล้วในกรณีเข้าโค้งนะครับแนวรถนี้จะไม่เกิดเสียทัศนวิสัยในการขับขี่นะก้นจะไม่เอียงไม่ต้องขยับมาอะไรอย่างเงี้ยในกรณีขยับมาพวงมาลัยลื่นเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเขาออกแบบดีไซน์มาหมดแล้วรถฝรั่งไม่ต้องห่วง นะครับ อันนี้หน้าปัดนะครับก็จะมีแอร์แบ็ก2ลูกเลยนะครับมีด้านหน้านะครับผมแล้วก็มีฝั่งด้านซ้ายนะ ช่องแอร์เขาน่ารักมากเลยนะครับนะแนวรถยุโรปเลยไม่เหมือนใคร เห็นไหมครับโหรูเบิ่มเลยนะครับเปิดนี่ไม่ต้องห่วงนะน้ำแข็งกระเด็นโดนหน้าเย็นทุกคันนะครับผม เพราะรถพวกนี้นะตอนซื้อมาผมก็บอกตรงอาจจะมี นู่นนี่นั่นนะครับที่เราต้องมาเก็บแต่ของผมเนี่ยเจ้านายผมเนี่ยเก็บมาหมดเลยนะครับบางอย่างหัวเทียนเนี่ยไม่จำเป็นเลยที่ต้องเปลี่ยนผมยังต้องเปลี่ยนเลยนะครับเพราะรถ ลักษณะนี้ออกไปเนี่ยก็อยากให้ลูกค้าพร้อมใช้และใช้ไปได้ยาวๆนึกออกไหมครับไม่ใช่ว่าราคา 300,000 กว่าเราไม่ได้ดูแลเราอาจจะไม่คลีนให้มัน 100% ไม่ได้นะครับสุดท้ายลูกค้าไว้วางใจที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับให้ความเชื่อมั่นกับเรานะครับเราก็ต้องใส่ใจอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าทุกคันไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ไม่ว่าราคาหลักหมื่นถึงราคา3ล้าน5ล้านนะครับเราใส่ใจหมดนะครับอันนี้เป็นหน้าปัดเดิมๆนะครับสวยเลยนะครับผมไม่ได้คลีนไม่ได้บิ้วไม่ได้มีการเชื่อมนะครับไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะคันนี้เราไปซื้อมาจากที่บ้านลูกค้าเองเลยโดยตรงนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับคุณลูกค้านะครับคุณลูกค้าซื้อไปเป็นมือที่2นะครับผมไม่ต้องกลัวผิดหวังเลยถ้ารถมือเดียวคุณลูกค้าทราบ story อยู่แล้วนะครับผมจะเล่าให้ฟังเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิงสองโทษทีเป็นครอบครัวไม่มีลูก นะครับเขาอยู่กัน2คนนะครับคนนี้ก็อยู่จังหวัดลพบุรีนะครับผมเขาใช้กันอยู่2คนก็ซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับที่เขาเปลี่ยนเพราะว่า สุขภาพเขาหรืออะไรอย่างนี้เขาเริ่มเขาก็เสียดายนะครับวันที่ไปผมจีบมาตั้งเดือนกว่ากว่าจะได้ คันนี้นะครับราคาซื้อมาก็ไม่ใช่ว่าถูกนะครับแต่พอดีเราเห็น story เราเห็นเรื่องราวของรถคันนี้นะครับว่าเขาใช้อย่างรักษาแล้วเขาดูแลเข้าศูนย์ตลอดนะครับขนาดยางเนี่ยเขาเปลี่ยนเขาบอกเลยเปลี่ยนทุก2ปีนะครับเขาเปลี่ยนเลยเพราะเขาเน้นความปลอดภัยเขากลัวไปแตกไปอะไรอย่างนี้โอ้โหผมเห็นเขาใส่ใจไปถึงผมจบราคาสูงหน่อยผมก็เอานะครับ นี่แต่เขามีแปลงมานิดนึงนะครับเพิ่มเติมนิดนึงก็ให้มันเข้ากับยุคสมัยก็คือในเรื่องของฟอนต์วิทยุ นะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นจอแบบ built-in นะครับเป็นแบบโบราณนิดนึงนะครับแต่ตัวนี้ก็สามารถดูหนังฟังเพลงบลูทูธ entertainment ได้ครบนะครับให้เข้ากับยุคสมัยเนาะเพราะว่าซื้อรถเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือในเรื่องของฟอนต์วิทยุหรือเครื่องเสียงต่างๆนะครับ สวิตช์แอร์ทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับนี่ กดให้ดูเลยนะครับ Low High Auto ใช้ได้ครบนะครับ นี่ใช้ได้หมด
เย็นเจี๊ยบเลยพี่
นะครับ ระบบเกียร์นะครับเขาก็จะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นเห็นไหมฮะ ลวดลายเขาสีสันข้างบนเป็น Park R N ธรรมดา D นะครับแล้วก็เป็น M สามารถขับ D และดึงเข้า manual ได้บวกลบนะครับเป็นเกียร์แนวซิ่งแนวสปอร์ตได้นะครับการออกแบบเขาก็เป็นสีโครเมียมนะครับให้ดูหรูให้ดูดุดันนะครับให้ดู เหมือนคงความเป็นสปอร์ตนะครับพอรถคันนี้นั่งมันจะดูเป็นแฮชแบ็กก็จริงแต่เวลานั่งข้างในเนี่ย มันจะเป็นแนวเหมือนรถซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตฮะหน้าปัดจะเตี้ยจะเห็นกระจกสูงนะครับและการเบาะเนี่ยผมว่าโอเคนะห่อสรีระได้ดีมากเพราะการออกแบบของเบาะเนี่ย เป็นการออกแบบเหมือนคล้ายๆบอก bucket seat นะครับเป็นการห่อหุ้ม ทุกสัดส่วนนะครับเพื่อสรีระในการขับขี่ขับไกลๆรู้สึกเลยว่าไม่เมื่อยล้า นะครับเพราะการออกแบบรถญี่ปุ่นกับรถยุโรปก็ต่างกันนะครับเพราะว่าถ้าออกแบบแบบรถญี่ปุ่นเบาะตรงนี้จะสั้นนะครับในกรณีขับไกลๆเนี่ยจะเริ่มละรู้สึกเมื่อยล้าเหนื่อยอยากจะลงไปเดินพักแต่การออกแบบรถยุโรปเนี่ยเวลาเขาขับต่างประเทศที่ประเทศที่เขาผลิตเขาวิ่งที่เป็น 500-600 ไมล์อย่างเงี้ยนะครับไกลๆเลยอย่างเงี้ยไม่มีรันเวย์ไม่มีที่จอดนะครับเขาต้องขับยาวเขาก็เน้นสุขภาพนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของการออกแบบของเบาะหรือตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับ ผมว่าโอเคนะ พวงมาลัยอะไรก็ยังใหม่อยู่อันนี้เป็นหนังเดิมเลยนะครับ original เลยนะถ้าใช้งานเยอะเนี่ยหนังจะมีลอกจะมีอะไรถูกไหมครับ แต่อันนี้เดิมๆเลยนะฮะรับประกันพวงมาลัยของเดิมไม่มีการหุ้มใหม่นะครับ นี่แล้วก็ยังมีตัว ESP นะครับกดโชว์ได้ นะครับการลื่นไถลนะครับ ในกรณีเข้าโค้งเข้าอะไรพวกนี้จะเป็นระบบ ESP เนี่ยเป็นระบบช่วยเบรก ไปบอกให้ ABS เกิดการทำงานว่าล้อนี้ต้องเบรกมากกว่านะล้อนั้นเบรกน้อยกว่านะเพื่อไม่ให้เสียหลักหรือสมดุลในการขับขี่นะครับ ผมว่าโอเคเลยนะครับท่านใดสนใจหารุ่นนี้อยู่ นะครับลองโทรเข้ามาได้นะครับหรือ inbox เข้ามานะครับหรือฝาก หรือกดเข้ามาในคอมเมนต์ในไลฟ์สดนี้เลยก็ได้นะครับ นะครับราคาเราขายเท่าไหร่พี่คิว
ราคาคันนี้เหรอครับ
ครับ
359,000นะครับ
390,000
59,000
359,000โอ้ยไม่แพงนะถูกนะ
ใช่ครับ
ถูกเลยนะครับเพราะตัวนี้ออกห้างต้องมีประมาณ1.1 ล้าน 1.2 ล้าน นะครับ รถปี 2010 นะครับปีอาจจะดูลึกแต่ในเรื่องของวัสดุ หรือว่า รายละเอียดของเขาเนี่ยผมว่ายังโอเคอยู่เลยนะ
แอร์
เหมือนรถใช้ไปประมาณ 4-5 ปีเองมีไหม
มีแอร์คู่มีแอร์หลังด้วยครับผม มีแอร์หลังด้วยครับผม
เนาะเบาะหน้านั่ง
มีแอร์คู่หลังด้วย
ไม่อยากลงเลยสบายมากแอร์ก็เย็นด้วย นะครับอันนี้เป็นความงามของ Peugeot นะครับ ของ Peugeot ที่เต็นท์กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ Peugeot รุ่น 308 เทอร์โบ นะครับ สวยไหมเอ่ยท่านผู้ชม สวยไหมครับ เดิมๆเลยเนี่ยครับผมไฟหน้าของเดิม พวกนี้อะไหล่ยังมีขายอยู่นะครับ อย่างชิ้นบางส่วนอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างฝาพวกเนี้ย มาก็หลุดนะครับผมก็ไปซื้อมาก็ซื้อของใหม่เลยมีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีหาซื้อได้ นะครับถ้าท่านใดมาซื้อที่นี่นะครับเรามีแนะนำร้านอะไหล่และอู่ซ่อมนะครับที่เราดีลกันอยู่นะครับ Peugeot เขาก็ทำแต่ Peugeot เลยเขามีทั้งอะไหล่มือสองมีทั้งอะไหล่ OME นะครับ แล้วก็มีทั้งอะไหล่ของใหม่ของแท้เขาหาได้เลยนะครับอาจจะใช้เวลาประมาณ 3-4 วันในการหาอะไรเงี้ยแต่มีครบทุกชิ้นทั้งคันนะครับเขาสามารถประกอบได้ทั้งคันเลยไม่ต้องห่วงนะครับ <coughs> ชอบไหมครับคันนี้ เนาะสวยเลย ไม่ผิดหวังนะครับสีเก็บมาแต่รถไม่มีชนรับประกันนะครับส่วนต่อไปคันนี้ นี่คันนี้จะออกแบบแนวสปอร์ต 100% นะครับ แนวแบบ <coughs> เปิดประทุนเลย
เปิดประทุน
นะครับอันนี้ใครที่ชอบขับแบบหลั่นล้าสนุกนะครับท่องเที่ยวกลางคืนขับแบบชิลๆก็ต้องแบบคันนี้นะครับ คันนี้สวยนะครับคันนี้จะเป็นรุ่นตัว Peugeot เปิดประทุนคาบิโอเลตรุ่น 307 นะครับ 307 อันนี้จะเป็นตัวสีพิเศษนะครับสีออกแคตตาล็อกเลยนะครับเป็นตัวสีม่วง นะครับสีม่วงออกน้ำตาลนะสวยนะสีมะเหมี่ยว นะครับสีมะเหมี่ยวสีเนี้ยสวย
สีหายากเลย
ครับ สวยไหมครับ308เนาะ คันนี้ก็ไฟหน้าก็เหมือนกันนะครับตามยุคสมัยก่อนช่วงนั้นก็ยังไม่มีพวกโปรเจคเตอร์ ยังไม่มีพวกซีนอนนะครับก็จะเป็นแนวอย่างเงี้ย นะจะเป็นโคมแบบฮาโลเจนทั่วไปนะครับโคมไฟจะใหญ่นะครับเห็นชัด นะครับถ้าโคมไฟพวกฮาโลเจนอย่างเงี้ยเบ้าไฟข้างในจะใหญ่จะดูแลรักษาง่าย นะครับจะไม่เหมือนพวกไอ้โปรเจคเตอร์ถ้าโปรเจคเตอร์เนี่ยใช้นานๆจะต้องมีการออกมาเช็ดเลนส์ความแสงสว่างก็จะหายไปนะครับแต่คันนี้สวยเนาะเดิมๆเลยนะครับ <coughs> นะครับล้อแม็กขอบ 17 เหมือนกันนะครับ นี่ล้อ standard โรงงานนะครับดิสเบรก4ล้อนะครับ <coughs> ด้านข้างก็คันนี้เดิมเลยผมเอามาเนี่ยสีผมไม่เก็บนะผมยอมรับเลยตรงๆเลย นะครับแต่ตอนผมเอามานะคุณลูกค้าสีอาจจะมีด้านมีอะไรเพราะว่าเกิดจากการใช้งานแต่รถคันนี้ไม่ได้จอดแดดเลยนะฮะ ผมไปซื้อที่บ้านลูกค้าก็เป็นบ้านเดี่ยวแล้วเขามีโรงรถเฉพาะเลยเขาจอดอยู่ 4-5 คันนะครับคันนี้ไม่มีโดนแดดเพราะดูพวกขอบยางอะไรพวกนี้ได้ ไม่เก่าเลยนะครับขอบยางเนี่ย ตามจากอายุงานแล้วอ่ะ <coughs> นะสวยนะ Peugeot นะครับ307โทษทีนะครับ307 Cabriolet นะครับเดิมๆไม่มีชนเฉียวไม่มีคันนี้รับประกันได้ นะครับ เดิมๆหมดแต่สีตามปีนะครับพี่ก็ต้องบอกตรงๆนะครับมันจะไม่เก็บก็เป็นไปไม่ได้มันเป็นเสน่ห์ของการขายเลยมันเป็นเสน่ห์ของสินค้าวันนี้ถ้าผมเอามาสีไม่เก็บบอกลูกค้าสีเดิมมันเป็นไปไม่ได้ฮะรถปีขนาดนี้ถูกไหมครับผม ครับรถทุกคันผมรับประกันหลังการขายนะผมดูแลให้นะครับเราไม่ได้ดูนะอย่างซื้อไอตัวเปิดประทุนอย่างนี้ไป เราไม่ได้ดูแลเครื่องอย่างเดียวนะครับพวกระบบไฮดรอลิกเปิดประทุนอะไรพวกนี้ผมดูแลให้นะครับผมมีมาตรฐานให้ไม่ต้องห่วงก่อนออกผมเช็คให้หมด เช็คพวกปั๊มไฮดรอลิกนะครับพวก O-ring พวก สายพานต่างๆพวกนี้ผมดูให้ตรวจเช็คให้หมดเข้าที่ศูนย์ Peugeot เลยนะครับอู่ Peugeot โทษทีนะครับอู่ที่เราดิวอยู่นะครับตัวนี้ก็จะดูให้หมดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับผมมี warranty ให้1ปีนะครับถ้ามีปัญหาอะไรยังไงเข้ามาที่นี่เราออกค่าใช้จ่ายให้หมดนะครับแล้วเราก็ยังมีรถสำรองให้ลูกค้าได้ใช้ด้วยเพราะเข้าใจลูกค้าซื้อรถไปอย่างเงี้ย บางทีเอารถมาจอดซ่อมแล้วเราจะใช้รถอะไรตรงนี้มันเป็นบริการหลังการขายเป็น service mind ของ Kitsadagoodcar เลยนะครับ เดี๋ยวดูข้างในกัน นะครับสวย สวยไหมท่านผู้ชม โอ้ โล่งมากเลยนะครับ โล่งมากเลย เนี่ยครับแนวข้างในเนาะ ข้างในก็จะมีแอร์แบ็กคู่นะครับผมตัวนี้เดิมๆ สวยเลยคันอันนี้ ของเดิมของแท้เลยนะครับผม นะตัวหน้ากาก front ตรงกลางนะครับตำแหน่งของรถยุโรปเนี่ยจะไม่เหมือนรถญี่ปุ่นนะเขาจะไม่วางมั่วนะครับในกรณีกุญแจไฟฉุกเฉินเนี่ยต้องเห็นชัด นะครับในกรณีมีเหตุการณ์ข้างหน้าหรือรถเบรกกระทันหันต้องกดให้รวดเร็วถ้าเป็นรถญี่ปุ่นบางยี่ห้อนะครับวางตำแหน่งแอบมั่งหลบมั่งอะไรเงี้ยเราไม่เห็นนะครับความชัดเจนของเขา นะครับส่วน front วิทยุนี่แนวคลาสสิก นะครับบางคนอาจจะ ไม่เอาว่าดูเชยมากเลยเอาไปเปลี่ยนจอ2ดินดีกว่าถูกไหมครับแต่บางคนก็ชอบแบบนี้คือทุกอย่างถ้ามัน original เนี่ยมันดูแล้วมันดูแล้วไลฟ์สไตล์มันโอเคกว่าคือมันสามารถ เขาเรียกอะไรอะมองนานๆแล้วมันไม่เบื่อ นะครับผมแต่ถ้าเราเปลี่ยนไปสีสันนิดนึงอุ้ยไม่เอาอะเชยแล้วอะเดี๋ยวไปเปลี่ยนอีกแต่อันนี้มันคือการออกแบบของเขามาเลยนะครับผมให้มันเข้ากับอารมณ์ในการขับขี่ของรถนะครับไม่ว่าปุ่มฟังก์ชันต่างๆหรือตำแหน่งวางเกียร์พวงมาลัยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์สีขาวสวยนะครับอันนี้สวิตช์แอร์ทุกอย่างใช้ได้หมดเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ เนี่ยสตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องติดสตาร์ทติดง่ายนะครับตัวนี้ เนี่ยจอแอร์ทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับไม่มีซีดไม่มีดำไม่มีมืด นะครับเพราะรถคันนี้บอกได้เลยจอดอยู่ที่บ้านลูกค้า
บอกจะเช็คแอร์
เพราะลูกค้าเขามีหลายคันนะครับผม และรถแนวนี้เขาก็ไม่ได้ขับทุกวันอยู่แล้วถูกไหมครับก็เป็นแนวที่แบบ ชอบคนชอบต้องมีนะครับคนมีต้องเก็บอะไรประมาณนี้นะครับ แต่สวยนะครับคันนี้ ราคาเราขายเท่าไหร่พี่คิว
ราคาคันนี้อยู่ที่ 599,000 ครับพี่
ครับตัวนี้ออกห้างเกือบ2 ล้านนะครับพี่ นะครับประมาณเกือบ2 ล้านนะคันนี้แต่วันนี้เราขายเพียง 500,000
99,000 พี่
โอ้ยถูกมากเลยนะครับ
ราคา
ได้รถเปิดประทุนไปใช้นะพี่ราคาไม่ถึงล้านหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับผม Peugeot นี่แหละนะครับ ผมว่ามันราคาโอเคและใช้รถแบบนี้ราคาจะตกกว่านี้ก็เป็นไปไม่ได้มันจะเหลือ 2-3 แสนในอนาคตก็คงเป็นไปไม่ได้นะเพราะรถเปิดประทุนท่านก็ทราบอยู่ราคามัน ผมว่าตอนนี้มันติดตลาดมันเป็นรถที่เขาเรียกอะไรสะสมรถเก็บกันแล้วนะครับ และคันนี้สภาพโอเคนะข้างในพลาสติกไม่มีแตกไม่มีชำรุด นะครับยังคงเป็นความของเดิม original ของเขาอยู่เลย นะครับเดิมๆเลย นะสวยไม่แพงนะครับออกห้างเกือบ2 ล้าน นะครับแต่อันนี้เราขายอยู่599ใช่ไหม
ใช่ครับ 599,000 ครับ
599,000นะครับ นะแล้วดูแลหลังการขายให้1 ปี นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตั้งศูนย์ถ่วงล้อคลีนภายในให้ใหม่ทำทุกอย่างให้ครบ นะครับผม นะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ Peugeot 307 Cabriolet นะครับ แล้วเรายังมีรถอื่นๆอีกมากมายนะครับผมก็พวก รถเก๋งรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์นะครับรถเพื่อพาณิชย์ต่างๆนะครับเรามีครบเลยนะครับไม่ต้องห่วงมาที่นี่Kitsadagoodcarที่เดียวจบนะครับผม เนี่ยลองให้กล้องฉายไปเลยนะครับที่นี่เรามีรถจอดอยู่บนโชว์รูมเราเนี่ยนะครับประมาณ 6-7 ไร่นะครับเรามีจอดอยู่ประมาณ 500-600 คันนะครับ นะเรามีหมดเลยนะอย่างนี้ก็ Almera นะครับ CX-3 นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซินนะครับคันนี้ก็จะเป็น Almera อย่าง Almera อย่างเงี้ยดาวถูก นะถ้าท่านใด ประหยัดในช่วงวิกฤตโควิดตัวนี้ก็ใช้เงินออกรถประมาณ 9,000 หรือ 10,000 นะครับออกรถได้เลยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณเดือนหนึ่งประมาณ 4,000 กว่าบาท 5,000 กว่านะครับเรามีเยอะนะครับมีหลายแบบรถเพื่อพาณิชย์รถซิ่งรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์มีครบหมดนะครับ โอเค วันนี้พี่ขอแค่นี้ก่อนเนาะเพราะอากาศเริ่มร้อนแล้วแล้วเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวพี่มาไลฟ์ให้อีกทีหนึ่ง โอเคนะมาน้องคิวบอกเบอร์โทรหน่อยถ้าเกิดสนใจรถ Peugeot 2คันนี้นะครับโทรหาน้องคิวได้เบอร์โทร
ครับเบอร์โทร 0993898555 ครับ
ครับผมติดต่อน้องอีคิวได้เลยนะครับผมส่วนพี่เปี๊ยกวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ